สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเปลี่ยนปั๊มให้ลูกค้านะครับผมปั๊มของลูกค้านี่จะเป็นปั๊มไฟฟ้า ได้ทำการเปลี่ยนเป็นปั๊มของโซลาร์เซลล์นะครับผม เอ ซี ดี ซี เนื่องจากจ่ายค่าไฟไม่ไหวนะครับผมค่าไฟเดือนหนึ่งก็ตกสี่ห้าพันนะครับผม ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าทดลองแล้วนะครับผม อีกบ่อหนึ่งจากที่เคยใช้ค่าไฟสี่ห้าพันนะครับผมก็เหลืออยู่ สองพัน กว่าบาทก็ได้มาทำการเปลี่ยนบ่อนี้นะครับผมเพื่อจะทำการประหยัด มากขึ้นนะครับ ปั๊มนี้ก็เป็นปั๊มสองแรงนะครับผมท่อออกสองนิ้วแต่ตอนนี้ได้ทำการลดท่อเป็นท่อนิ้วครึ่งนะครับผมหลังน้ำนี่เจออยู่สี่สิบตอนนี้หย่อนปั๊มไปแปดสิบนะครับ ทางด้านนู้นก็จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับผมอินเวอร์เตอร์ที่เปลี่ยนออกนะครับผมก็จะเป็น อินเวอร์เตอร์สำหรับ แปลง แสงแดดให้เป็นไฟฟ้านะครับผมนี่ จะเป็นตัวนี้ อ่านี่เป็นภายในของอินเวอร์เตอร์ครับผมเจ้าของบอกว่าโอ้ต้องยุ่งยากมาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อ่ะไอ้ปั๊มนะไม่ค่อยเสียหรอกครับผมแต่จะเสียเป็นพวก เบรกเกอร์สายไฟนะครับผม นี่ จะบอกว่ามันยุ่งยาก อ่านี่ก็เป็นตัวของควบคุมปั๊มหัวโข่งครับผม นี่ก็มาดูของโซล่าเซลล์ สองระบบมั่งนะครับผม เป็นปั๊มบาดาลของรีท็อปซันนะครับผม เอ ซี ดี ซี สามารถเปิดได้ทั้ง ระบบไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์นะครับผม ต่อให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่มีแผงอยู่แล้วนะครับผม ราคาก็จะไม่สูงเท่ากับคนที่ยังไม่มีแผงอยู่แล้วนะครับ ราคาชุดนี้ก็เฉพาะปั๊มกับอินเวอร์เตอร์นะครับผมช่วยติดตั้งฟรีนะครับผม สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท
อันนี้ไฟฟ้าใช่ไหม
สามแรงครับผม
ไม่มีแล้ว
สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจอยากจะ เปลี่ยนระบบปั๊มนะครับผมอยากเปลี่ยนจากปั๊มไฟฟ้าเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์สองระบบหรือว่าระบบเดียวนะครับผมเพื่อ จะประหยัดค่าไฟนะครับผมสามารถโทรสอบถามโทรติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ เอ้ย ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ หก สาม ศูนย์ แปด สี่ นะครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับผม